เป็นกระทู้สดที่สามครับกระทู้สดด้วยวาจาของคุณทิติกันทิททติพฤติกุลครับถามท่านนายกฐมตตรีด้วยสำนักง,งานเลขาธิการนายกฐมตตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ท่านนายกฐมตตรีได้พิจารณาแล้วมีบัญชาม,มอบหมายให้ท่านรองนายกฐมตตรีท่านสมศักดิ์เทพสุจินเป็นผู้มาตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับที่151ครับ ขอเชิญคุณทิติกันทิติพฤติกุลถามได้ครับท่านนายกมาพร้อมที่จะตอบแล้วนะครับเชิญครับเรียนประธานสภา,าสผ,ผู้แทนราษฎรผมทิติกันทิติพฤติกุลผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตอําเภอถาลางตำบลกระทู้ักคก้าวไกลครับท่านประธานครับ เมื่อคืนวันที่24กุมภาพันธ์2567ที่ผ่านมาได้มีกรณีนักธุรกิจชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายคุณหมอธานดาวจันดำบริเวณวิลล่าหรูริมหาดยามูตะมนลปากคลอกอำเภอถหลงังจังหวัดภูกเก็ตและมีการอ้างถึงนายตำรวจใหญ่ระดับรองผู้บังคับการภาค8ดและได้มีตำรวจทองที่ได้มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมค่มขู่ว่าที่นั่งอยู่เป็นการบุกรุกแจ้งว่าความผิดฐานบุกรุกหนักกว่าการทำร้ายร่างกายคือการบุกรุกจำคุก4ปีแต่การทำร้ายร่างกายนั้นจ่ายค่าปรับก็จบ ท่านประธานครับชายคนดังกล่าวได้มีพฤติกรรมกลางไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆ <c oughs> เช่นการขับรถขวางรถฉุกเฉินและชูนิ้วกลางใส่คนขับรถพร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถฉุกเฉินที่เพิ่งจะถอนแจ้งความไปเมื่อเร็วๆนี้และหลังจากเกิดเหตุจะมีภาพที่นายตำรวจระดับรองผู้บังคับการภาค8คนดังกล่าวชนแก้วไวายกับผู้ต้องหารายนี้ซึ่งจะเป็นเหตุผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ท่านประธานครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านประธานครับเช้านี้ได้มีการลงนามอนุมัติเพิกถอนวีซ่าไปแล้วแต่ยังมขีข้อสงสัยครับว่า การดาเนินคดีหลังการเพิกถอนวีซ่านั้นจะเป็นไปอย่างไรเพื่อให้ความเป็นธรรมต่อผู้เสียหายให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมผมผมกังวลครับว่าหากการส่งตัวผู้ต้องหากลับประเทศก่อนการได้รับการลงโทษหรือให้อยู่ต่อแต่การดําเนินคดีที่เป็นไปอย่างล่าช้าผู้เสียหายจะรู้สึกอย่างไรหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงจะรับผิดชอบอย่างไรเพื่อให้ประชาชนได้กลับมามีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง พวกเรายิานีต้อนรับนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกครับและก็ยังเชื่ออีกครับว่าทุกคนอยากให้ประเทศไทยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติต้องไม่มีคนใดเป็นอภิสิทธิชนการที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เปิดสารกลางให้ผู้ต้องหามาแถลงข่าวขอโทษเหมาะสมหรือไม่ทางทั้งที่สามารถแถลงข่าวได้ที่สถานีตำรวจหรือที่บ้านพักก็ได้เราควรที่จะใส่ใจคนในให,ให้มากกว่านี้หรือไม่ครับ ผมเชื่อว่าภาพที่หลายๆคนอยากเห็นคือการที่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ออกมาปกป้องผู้เสียหายที่โดนทำร้ายร่างกายมากกว่าเปิดสารคาีให้คนร้ายไปขอโทษและที่เราไม่เคยเห็นคือการออกมาชี้แจงของเจ้าหน้าที่ครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ไปที่เกิดเหตุและรองผู้บังคับการภาค8ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆหรือไม่ได้มีการสนับสนุนให้ท้ายผู้กระทำความผิดหรือไม่ทั้งนี้เพื่อความบริสุทธิ์และที่จะพูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องเอกสารสีต่างๆที่ออกโดยไม่ชอบ ซึ่งผู้ที่ออกก็โดนดำเนินคดียึดทรัพย์ไปแล้วการก่อสร้างรวมถึงบันไดที่เป็นที่ต้นเหตุก็มีการรื้อถอนหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นที่สาธนารนณะก็จะเห็นได้ชัดครับว่าบันไดนี้จะสร้างไม่ได้เลยถ้าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงรู้เห็นเป็นใจทั้งหมดทั้งมวลนี้ผู้ต้องหารายนี้เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆรายไม่ว่าจะคนไทยหรือชาติไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้คือการมาดําเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายแล้วเลี้ยงดูปูเสือข้าราชการและเจ้าหน้าที่ต่างๆในพื้นที่ใช้ความสนิทสนมมาเป็นแนวทางสแสวงหาผลประโยชน์หรือในการข่มเหงรังแกบุคคลอื่นหรือการทําผิดกฎหมายใดๆเพื่อผลประโยชน์โดยมักจะอ้างความสนิทสนมกับคนที่มีตําแหน่งโดยอาจจะรู้จักกันมานานเมื่อมีเหตุใดๆเกิดขึ้นก็จะใช้ความสนิทสนมมาบิดเบือนข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายการทําตัวเป็นอภิสิทธิ์ชนกเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกให้ และการอำนวยความสะดวกจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีผลประโยชน์ผมมีข้อถามท่านรองนายกรัฐมตรีดังนี้ครับว่าได้มีการตรวจสอบหรือดำเนินการใดๆหรือไม่กับการเสียภาษีของธุรกิจปางช้างว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ได้มีการตรวจสอบการจดตั้งมูลนิธิเพื่อการอนุนัก์ช้างที่เกี่ยวข้องหรือไม่รวมถึงเส้นทางการเงินต่างๆทั้งการรับบริจาคและค่าใช้จ่ายต่างๆของมูลนิธิการเช่าบ้านเดือนละ1ล้านบาท เข้าขายการฟอกเงินหรือไม่มีเส้นทางการเงินไปหล่อเลี้ยงค่าราชการบางกลุ่มบางก้อนหรือไม่ประกอบกับพฤติกรรมแบบผู้มีอิทธิพลจะมีการขยายผลเพิ่มเติมใดๆหรือไม่การออกใบอนุญาตพกปืนป .4 จำนวนสองก็บอกออกโดยชอบหรือไม่การเลือกจ้างไม่เป็นธรรมการครอบครองที่ดินในกรณี้ว่านอสฉบับดังกล่าวออกโดยชอบหรือไม่รวมไปถึง กรณีอื่นๆน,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 นะครับเช่นการประกาศขายที่ดินติดใจหาส่วนตัวในพื้นที่อื่นว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐได้ดำมันการการโดยชอบบ้างหรือไม่เป็นคําถามแรกครับครับเจินท่านรองนายกรตรีครับท่านประธานสภาผู้แทแนรัษฎรที่เคารพกับผมนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมาย จากพระท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทูถามสดของท่านสอสอทิติกันทิติพฤติกุลในเรื่องเกี่ยวกับฝรัง่งเตะคุณหมอที่ภูเก็ตเป็นภาษาของข้อมูลข่าวสารที่ได้เผยแพร่ออกไปโดยทั่ว ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความผวงใยในประเด็นกระทู้ดังกล่าวอย่างมากแต่พระท่านนายกตีได้เดินทางราชการต่างประเทศเป็นระยะเวลาหลายวันท่านไปออสเตรเลียแล้วก็จะข้ามไปยุโรปเยอรมันฮอลแลนด์และอื่นๆอีกหลายประเทศนะครับก็ได้มอบให้ผมได้ทำหน้าที่นี้ แต่อย่างไรก็ตามครับในการทำงานในส่วนของราชการที่ได้รับเรื่องราวทั้งหลายหรือเรื่องร้องเรียนจากทั้งพี่น้องประชาชนทั้งสื่อมวลชนหรือในส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงในส่วนต่างๆท่านนายกรัมรีให้ความสนใจและหัวใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพื้นที่ท่องเที่ยว ดังจะเห็นว่าในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านเดินทางไปหลายครั้งทั้งทั้งที่ท่านก็พูดอยู่ว่าท่านไม่ได้มีผู้แทนรัศดรในพรรคการเมืองที่ท่านสังกัดอยู่เลยในจังหวัดภูเก็ตแต่ท่านก็จะให้ความเป็นธรรมและให้ความใส่ใจกับทุกภูมิภาคและการพัฒนาในด้านสาธารณ ปพราะพวกและพื้นฐานต่างๆเรื่องการบินในเรื่องการลงทุนเรื่องท่องเที่ยวซึ่งโดยแล้วแต่มีประเด็นปัญหาที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือแก้ไขอย่างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอาจจะเป็นเรื่องของสถานบริการสถานประกอบการการจดทะเบียนขออนุญาตอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยซึ่งในข้อเท็จจริงเราต้องยอมรับว่ามีอยู่มาก ที่ยังไม่ครบถ้วนในประเด็นของกฎหมายในส่วนต่างๆรวมทั้งมีเรื่องนี้เข้ามานะครับก็ทำให้ต้องบอกว่าต้องมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและชาวต่างชาติเป็นประเด็นที่หนนะครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศเนี่ยต้องไม่เลือกปฏิบัติ ต้องเท่าเทียมกันการอำนวยความยุติธรรมก็เช่นกันต้องเป็นไปตามกฎหมายและถูกต้องซึ่งจังหวัดภูเก็ตได้ลงพื้นที่นะครับราชการนะครับได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้คนที่อยู่อาศัยและในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อทําความเข้าใจและไม่ให้เกิดความขัดแย้งถ้าหากเกิดความขัดแย้งอาจเป็นน้ําพึ่งหยดหนึ่งที่ทําให้ จะเสียหายในเรื่องอื่นๆเช่นการท่องเที่ยวตามมาจึงตระหนักอย่างยิ่งในประเด็นที่1ตรงนี้นะครับในประเด็นที่2อคู่กรณีนะครับนายเดวิดหรืออูบิสเฟชาวสวิตได้ยอมรับผิดและกล่าวโทษนะครับกล่าวขอโทษผู้เสียหายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเขาผิดจริง นะฮะต้องยืนยันว่าสิ่งที่เขาผิดจริงแต่ว่าการขอโทษแค่นั้นก็ยังไม่เพียงพอหรอกเขาต้องดำเนินการและก็อาจจะเป็นเรื่องตัวอย่างให้กับผู้คนทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวต่างชาติที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าทำตัวไม่เหมาะสมก็จะถูกพี่น้องประชาชนหรือผู้คนในประเทศของเราเนี่ย ติดตามตรวจสอบซึ่งไม่คุ้มค่าซึ่งไม่คุ้มค่าในการดาเนินการและก็จะทาให้ในส่วนของราชการเนี่ยจะต้องติดตามและตรวจสอบในประเด็นที่วามความคืบหน้า,นาด้านคดีทําร้ายร่างกายก็คาดว่าจะส่งเรื่องให้พนักงานอายการสั่งฟ้องในข้อหาทําร้ายร่างกายได้ในวันนี้ นะครับซึ่งการสอบปากคําผู้เสียหายและแพทย์ที่ทําการรักษาต่างๆเหล่านั้นก็ให้ข้อมูลโดยครบถ้วนในประเด็นที่4เป็นประเด็นสําคัญนะครับซึ่งมีความคืบหน้าไปมากเลยคือประเด็นของการเพิกถอนวีซ่านะครับการพิจารณาว่าจะเพิกถอนวีซ่าคนต่างชาติต้องมีการพิจารณา อย่างถี่ถ้วนซึ่งในขณะนี้นะครับจบังหวัดภุเกศก็ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาการกองพฤติาการของคนต่างด้าวเพื่อประกอบการพิจารณาการบังคับใช้กฎหมายการเพิกถอนวีซ่าตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ2522คณะรรกการนี้ได้จัดตั้งโดยอาศัยอำนาจ ตามคำสั่งคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดภูเก็ตที่1878ทับ2,567ลงวันที่29กุมภาพันธ์2 1 6 7การประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่5มีนาคมหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องเห็นพร้องกันว่าเข้าขายสามารถเพิกถอนวีซ่าได้และขอให้หน่วยง,งานยืนยันมา เป็นลายลักษณ์อักษรให้ครบถ้วนและนัดประชุมกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันท่านรองผู้ว่าราชก,การจังหวัดที่รักษาการแทนผู้ว่าราชก,การจังหวัดได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้กำกับตรวจกำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตขอให้พิจารณาเพิกถอนหนังสือของนายเดวิดหรืออูบีทแฟร์ โดยเร่งด่วนและรายงานผลของการดำเนินการต่างๆให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบด้วยอย่างไรก็ตามครับในเดวิดเนี้ยวีซ่าเขาจะหมดอายุในวันที่13มีนาคมและในขณะน,นี้นายเดวิดได้รับการเพิกถอนวีซ่าแล้วปัจจุบันมีสถานะเป็นผู้ต้องกับ นะครับก็เหมือน,อนคล้ายๆกับผู้ต้ตอง,องกักขังนะครับถูกจำกัดบริเวณเพื่อรอการส่งกลับประเทศนะครับของตัวเองนะครับการเพิกถอ,อนวีซ่าเนื่องจากมีพฤติการเป็นภัยต่อสังคมตามพรบรคนเข้าเมือง2522 มาตรา12องนุเจนะครับในขณะนี้เนี่ยรอการส่งกลับในส่วนของคดีความนั้นนะครับก็คงต้องดำเนินการต่อไปในส่วนของจำเลยหรือขั้นตอนทางกฎหมายก็มีความเกี่ยวข้องถึงขั้นตอนถึงชั้นศาลนะครับในส่วนระยะเวลาตามที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากภูเก็ตห่วงใจว่า จะช้าไปเร็วไปอย่างไรก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของของศาลต่อไปนะครับในประเด็นที่5ประเด็นที่ท่านได้กล่าวถึงการก่อสร้างที่ลุกล้ำพื้นที่ชายหาดสาธารณะและพื้นที่เอกสารสิทธิ์ต่างๆที่อาจจะออกโดยชอบหรือไม่ชอบก็มีความคืบหน้าดังนี้นะครับอ่าอำเภอถลาง และเทศบาลตำบลปากขอกตรวจสอบและพบว่าบันไดขั้นที่สามลุกล้ำที่สาธารณะนะครับบริษัทอูเกตเพนิซูล่าเอสเตจำกัดเจ้าของโครงการวิลล่าหรูได้นำเอาเครื่องจักรมีรถแบคโฮและอื่นๆเข้าทําการรื้อถอนบันไดจุดเกิดเหตุออกทั้งหมดรวมถึงรื้อถอนแนวกันขึ้น ปันใดไม้และสะพานที่ลุกที่ถูกระบุว่าลุกล้ำพื้นที่สาธาระออกเมื่อวันที่5มีนาคมในส่วนที่พื้นที่ที่ดินที่ท่านได้สอบถามซึ่งดอส .3 ที่มีปัญหาพบข้อมูลสค .1 แต่เดิมมีสคหนึ่งอยู่63 63ไร่แต่พบว่ามีนอสอสามที่ออกเกินจำนวนเป็น106ไร่ในขณะนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับที่ดินงอกออกมา43ไร่จังหวัดกำลังทำการตรวจสอบนะครับกำลังทำการตรวจสอบและหน่วยงานอื่น ที่จะตามหลังไปช่วยกันตรวจสอบอีกก็คงไม่ได้จบอยู่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งประเด็นที่6ประเด็นการประกอบกิจการปางช้างในพื้นที่ของในเดวิดฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมการท่องเที่ยวบริษัทอีเรเฟนแชงชูรี่พารค จำกัดตั้งอยู่ในตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตในเดวิดผู้ถือวีซ่าและภรรยาคนไทยเป็นกรรมการและอีกคนหนึ่งคือในนิคมจากทองคำมีทุนจดทะเบียน4ล้านบาทรูปแบบบริษัทเป็นธุรกิจจัดนำเที่ยวและมีอนุญ,ญาตกับกรมการท่องเที่ยว สัดส่วนของกรรมการถูกต้องนะครับสัดส่วนของผู้ถือหุ้นไม่ได้เป็นปัญหาแต่เป็นธุรกิจนอมินีหรือไม่ต้องมีการตรวจสอบต่อไปหน่วยงานที่ตรวจสอบคงต้องเป็น DSI ปางค้างจดทะเบียนถูกต้องมีค้าง14เชือกมีไมโครชิป สุขภาพของช้างแข็งแรงสมบูรณ์ดีดูแลอ,อยู่ในเกณฑ์ดีจากการตรวจสอบของกรมปศุสัตว์ได้ตรวจสอบเมื่อวันที่4มีนาคมประเด็นที่7การจะตั้งมูลนิธิมูลนิธิกีนอีราฟเฟนไวรจดทะเบียนจัดตั้งโดย นายทะเบียนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่20ตุลาหกสี 64, สำงานตั้งอยู่ที่88ทับ10หมู่ที่2องตบลป่าอคอกอำเภอถลงจังหวัดภูเก็ตนายเดวิดเป็นประธานกรรมการวัตถุประสงค์ช่วยเหลือดูแลช้างให้ความรู้ขวานช้างเลี้ยงดูช้างดำเนินการด้านการกุศลขนาดนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ของมหาไทยในเรื่องของการดำเนินการมูลนิธิและตรวจสอบบัญชีรับจ่ายประเด็นที่8การมีและใช้อาวุธของนายเดเวิดอยู่ในระหว่างการตรวจสอบทะเบียนจากมหาไทยประเด็นที่9สุดท้าย การจ้างงานที่ไม่เป็นธรรมสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นแล้วยังไม่พบการกระทำความผิดนอกจากนี้ในวันที่4จังหวัดภูเก็ตได้มอบหมายให้ตำรวจและฝ่ายปกครองตรวจสอบบุคคลต่างชาติในพื้นที่หากพบว่ามีการประกอบอาชีพผิด กฎหมายหรือมีพฤติกรรมเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลเป็นอันตรพานให้ดําเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยแค่คัดตามนโยบายของรัฐบาลในขั้นตอนในคําถามข้อที่1ของท่านสมาชิกผู้ทรเกีตผมก็ขออนุญาตและได้รวบรวมประเด็นคําตอบเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับก็เชิญคุณพิติกันถามเป็นครั้งที่สองนะครับ ครับผมก็เตรียมคําถามของผมมานะครับแต่รู้สึกว่าท่านจะตอบไม่ตรงคาถามสักเท่าไหร่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบคาถามในช่วงแรกของผมบางคําถามนะครับแล้วก็ประเด็นที่ท่านรองนายกรัฐธนมตีนะครับได้ท่านสมศักดิ์นะครับได้บอกเองว่าท่านนายกเองก็ใหม่นะครับอดีตเนี่ยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ไปได้ไปลงทุนทําธุรกิจในภูกเก็ตมาก็ไม่ไม่ไม่เร็วนี้นะครับบางโครงการเนี่ยก็มีอายุหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมอรวมของชาวต่างชาติเนี่ยจริงๆมันไม่เกี่ยวนะครับว่าเป็นชาติไหนแต่มันคือการปล่อยปลาละเลยให้มีการมีผู้มีอิทธิพลในประเทศเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยอยู่ในจังหวัดมีการ,รียกรับผลประโยชน์กับข้าราชการบางกลุ่มท่านไม่คิดจะสอบสวนเรื่องนี้บ้างเลยเหรอครับผมผิดหวังนะครับแล้วก็ประเด็นเนี้ยมันเป็นแค่กรณีตัวอย่างนะครับคดีต่างๆเนี่ยการลุกล้ำที่สาธรารนณะคดีเกี่ยวกับ การทำร,ร้ายร่างการทำร,ร้ายร่างกายประเด็นอย่างเงี้ยเป็นแค่ประเด็นเดียวอยากให้ท่านเนี่ยตรวจสอบไปถึงกรณีอื่นๆด้วยของการทำธุรกิจในเชิงเครือข่ายนอมินีในเชิงการลุกล้ำที่สาธาระทั่วทั้งหาดของภูเก็ตไม่ใช่แค่กรณีนี้กรณีเดียวนะครับก็ขออนุญาตไปคำถามที่สองเลยแล้วกันว่ารัฐบาลจะมีแนวทางอย่างไรนะครับที่จะป้องกันไม่ให้ผลกระทบเชิงลบต่อจังหวัดภูเก็ต ที่มีชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นจํานวนมากหลายคนเข้ามาทําธุรกิจผิดกฎหมายเป็นผู้มีอิทธิพลมีแก๊งธุรกิจสีเทาจนบางครั้งทางคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาพักผ่อนก็รู้สึกไม่ปลอดภัยและได้รับความเดือดร้อนลำคาญโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับในจังหวัดภูเก็ตเองผมและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่นะครับทั้งจากนักท่องเที่ยวเองและคนไทย ว่ามีประเด็นนักท่องเที่ยวต่างชาติบางกลุ่มนะครับไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับขี่กันในลักษณะหวาดเสียวก่อความเดือดร้อนลำคาญไม่ใส่เสื้อบ้างก็มีไปโหนเต้นบนรถตุกๆก,ก,ก็มีเรื่องต่างๆเหล่านี้ท่านจะดำเนินการอย่างไรให้เป็นรูปธรรมครับขอบคุณครับขอเชิญท่านมติตอบเป็นการกีแต่ท่านมีเวลา,าไม่มากอยากให้ท่านตอบสั้นๆหน่อย แต่เวลาของผู้ถามมีเดี๋ยวจะขอเวลาจากของผู้ถามมาให้ท่านตีตอบเพื่อประโยชน์ของการตอบกับทูกที่สําคัญนี้นะครับท่านตีครับเชิญครับท่านประธานที่เคารพครับก็ท่านสสทิติการทิติพฤติกุลก็ได้ถามเป็นคําถามโดยรวมผมต้องเรียนว่าถ้าท่านอยากจะได้ลงลึกไปเลยเนี่ยท่าน มีหนังสือร้องเรียนเฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับว่าประเด็นไหนอย่างไรผมจะช่วยตรวจสอบให้ท่านแต่ถ้าท่านพูดกวาดรวมไปทั้งหมดอ่ะในขณะนี้เนี่ยในมุมมองของส่วนราชการในมุมมองของประชาชนในมุมมองต่างๆเหล่านั้นเนี่ยท่านก็เปรียบเสมอว่าท่านพูดว่ารัฐบาลไม่ได้ดูแลอะไรต่างๆมันไม่ใช่นะครับมันต้องลงลึกไปเลยว่าท่านลงลึกว่าวันนี้ท่านบอกว่ามี มาเฟียต่างชาติที่ไหนอะไรอย่างไรท่านพูดไปรวมๆไปแล้วมันมีหลักฐานอะไรอย่างไรที่มันจะไปตรวจสอบได้ถ้าพูดกวาดรวมไปอย่างนั้นนะผมว่ามันมันไม่ได้สร้างสรรนะถ้าหากว่าถ้าลงลึกเป็นใครบุคคลอะไรต่างๆแล้วเขาไม่ตรวจสอบอย่างไรนะผมจะเอาเรื่องดําเนินการให้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่าเอาให้ชัดๆไปเลยนะครับว่าเราตั้งใจอยากจะแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับคนทีติกานจะตามเป็นั้งที่ฉาบครับเชิญครับครับขอบคุณครับท่านประธานคือเพื่อในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรนะครับก็ต้องใช้เวลาของสภาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดประเด็นคือท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านมีอำนาจหน้าที่ดูแลกำกับหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย ทั่วทั้งประเทศนะครับปัญหาของภูเก็ตเนี่ยเป็นแค่ปัญหาเล็กๆที่จังหวัดภูเก็ตเกิดขึ้นผมเชื่อครับว่ามันสามารถที่จะร้องเรียนเป็นกรณีกรณีได้แต่ในฐานะที่ท่านมีผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วครบทุกประเทศมีนายอำเภอทุกอำเภอท่านจะไม่ให้ลูกน้องของท่านท่านจะไม่ให้ข้าราชการไปตรวจสอบเองบ้างเหรอครับหรือจะรอให้คนที่ได้รับความเร้ือยร้อนร้องเรียนและที่สําคัญนะครับประชาชนร้องเรียนไปกี่ครั้งเนี่ย ท่านได้มีการติดตามตรวจสอบไหมครับว่ามีเรื่องใดสําเร็จไปแล้วบ้างแค่เรื่องเริ่มต้นเลยครับแค่ประชาชนจะไปเข้าแจ้งความดําเนินคดีเนี่ยมีกี่ที่แล้วที่สถานีตํารวจไม่รับแจ้งความท่านเคยมีข้อมูลเหล่านี้บ้างไหมครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมจะนําเรื่องเข้ากรรมธิการความมั่นคงกรรมธิการต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่กํากับดูแลง,งานราชการท่านควรมีส่วนช่วยกัน รักษาประเทศไทยให้ปราศจากผู้มีอิทธิพลตามที่ท่านรัฐมนตรีชาดามานั่งข้างๆเป็นเพื่อนท่านแล้วครับให้ตรวจสอบกันหน่อยครับไม่อยากให้มีประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสายตาคนทั้งโลกนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามครับคำถามสุดท้ายว่าท่านจะมีการดําเนินการอย่างไรเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบการปล่อยปะละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ตํารวจที่ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ขอให้เป็นรูปธรรมและมีกรอบการทำงานมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนด้วยครับขอบคุณครับครับขอเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับครับการตรวจสอบผู้มีอิทธิพลก็โชคดีครับที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านชาดาไทยเศษมาพอดีท่านกระซิบบอกผมเดี๋ยวจะรับไปดำเนินการให้และจะไปตรวจที่จังหวัดภูเก็ตาตามคัาเรียร้องของท่าน สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรและอีกส่วนหนึ่งนะครับผมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลในส่วนงานของสำนักงานประหลัดสำนักนายกเราก็มีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์บริการภาครัฐเพื่อประชาชนโทรหนึ่งสตัวนะครับหนึ่ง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 และผมก็มอบหมายให้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี คุณธนก,กิจจิตอารีรัตน์เนี่ยทำหน้าที่และจะนำเจ้าหน้าที่ DSI ร่วมกับผู้ตรวจการในส่วนของหลายกระทรวงและกระทรวงทรัพยากรทํทำชาติลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการธุรกิจในการบุกรุกที่สาธารณะหากพบว่าเป็นนอนมินีก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับการนอนมินีนี้มีโทษนะครับจำคุกไม่เกิน3ปีโทษปรับ หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านบาทก็สามารถดําเนินการได้นะครับถ้าหากว่าต้องการประเด็นรายชัดเจนเนี่ยขอให้ชัดๆเลยจะดําเนินการให้ขอบคุณท่านประธานครับครับท่านประธานครับผมขอประเด็นสั้นๆนิดนึงครับเวลาเหลือก็วันนี้นะครับน่าเสียดายนะครับที่วันนี้การต่อสู้ของประชาชนเนี่ยเอาจริงเอาจังกว่าภาครัฐในการจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างวันนี้ตอนนี้เองเนี่ยก็มีพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับไปที่หาดแหลมหงาที่โดนนายทุนเนี่ยปิดทางขึ้นลงหาด วันนี้นะครับไปดูไลฟ์ได้เลยนะครับประชาชนต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กันเองถึงจะมีเจ้าหน้าที่รัฐลงไปดําเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ผมอยากย้ําให้ท่านเนี่ยช่วยกับประชาชนในการจัดการกับผู้มีอิทธิพลกับผู้ที่มีปัญหาต่างๆแล้วก็ท่านครับผมฝากประเด็นที่สําคัญอีกประเด็นหนึ่งคือการให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเข้ามาตอบคาถามในคณะกรรมการบ้างไม่ใช่ส่งแต่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆมาเพราะการจัดการก็จะไม่ได้แก้ปัญหาใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณครับครับ,ขอขอบรออก็ขอบคุณท่านรองนายยมปรีจะท่านท่านจะตอบอีกครับเชิญครับท่านรองนายกครับผมต้องขอขอบคุณผู้ทามกระทู้นะครับก็จะดำเนินการให้อย่างเต็มที่ในส่วนนี้และก็ในส่วนของผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ผมกล่าวนามเมื่อกี้นี้ก็จะนำพาคณะไปตรวจสอบอย่างลนึกงซึ่งครับขอบคุณครับครับขอบคุณท่านรองนายยมปรีและคุณตุติก,กันทิติ ปฏิคุณครับจบกระทูที่ถ้ากระทูสามสดที่1.1.3ครับขอบคุณครับ